สวัสดีค่ะ Khaosod จุดเกิดเหตุว้าว สัปดาห์นี้เราอยู่กับเรื่องความสวยความงามของซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลอย่างอั้ม พัชราภา ที่นานวันออร่าความสวยยิ่งเปล่งประกาย ความฮอตที่มีมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยตกลงแม้แต่น้อยค่ะ อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่ากระแสนิยมในตัวสาวอั้มไม่เคยตกยุค ที่สำคัญรูปร่างหน้าตาของเธอนั้นยังคงสวยคงที่ราวกับถูกสตาฟเอาไว้ค่ะ แม้ว่าตอนนี้อายุของเธอจะย่างเข้า 45 แล้วก็ตาม แต่ผิวหน้าของเธอนั้นเหมือน 20 ปลายๆเท่านั้นแต่ความสวยความปังก็มาพร้อมกับข่าวเมาส์ติดหูมานานค่ะว่าอั้มนั้นเป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ผ่านมีดหมอทำศัลยกรรมเพิ่มความสวย แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้สาวอั้มก็ไม่เคยพูดหรือเปิดเผยที่ไหนมาก่อน งั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์จากภาพกันเลยค่ะว่า ตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงปัจจุบันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า อั้ม พัชราภาเธอเริ่มก้าวเข้าสู่วงการเมื่อปี พ.ศ. 2540 จากการประกวด Miss Hack 1997 หรือที่คนทั่วไปรู้จักในนามสาวแฮก ขณะนั้นเธอมีอายุย่าง 18 ปี แต่ระดับความสวยและความเซ็กซี่ของเธอในตอนนั้นก็พุ่งแรง สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ กลายเป็นสาวแฮกคนแรกของเวทีนี้ค่ะ จากนั้นเธอก็เดินเข้าสู่เส้นทางวงการเป็นนักแสดงเต็มตัว มีทั้งผลงานละครและภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง ขึ้นแท่นเป็นดาราแถวหน้าของเมืองไทย มีพรีเซนเตอร์ในมือนับไม่ถ้วน ถึงแม้ปัจจุบันอั้มจะรับงานแสดงน้อยลง แต่เธอก็ยังเป็นที่สนใจของแฟนๆ และอยู่ในกระแสอยู่เสมอค่ะ อั้ม พัชราภาคือตัวแม่ที่มักจะติดอันดับสุดยอดสาวเซ็กซี่จากโพลหลายสำนัก โดยฝีมือการโพสท่าฮอตๆทำให้เธอถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารมาแล้วนับไม่ถ้วน อีกทั้งการโพสท่าจือปาก น่าจะเรียกได้ว่าสาวอั้มเป็นต้นฉบับเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนหุ่นของอั้มนั้นก็ถือเป็นหุ่นในฝันของสาวหลายๆ คน และเธอเองก็ดูแลหุ่นเป็นอย่างดี มันออกกำลังกายอยู่เสมอ แถมช่วงปี 2 ปีมานี้อั้มก็เอาจริงเอาจังด้านการออกกำลังกาย และได้เทรนเนอร์สุดแซ่บอย่างแอนมนัสนันนาคลดามาดูแลให้ ก็ยิ่งเป๊ะปังเข้าไปอีก ซึ่งภายหลังก็กลายเป็นเพื่อนซี้แก๊งเดียวกันไปแล้วค่ะ สำหรั เคล็ดลับความสวยการดูแลผิวหน้าให้ดูเด็กที่หลายๆคนสนใจนั้น อั้มก็เคยบอกเอาไว้นะคะว่าจริงๆแล้วเธอก็ดูแลเหมือนคนทั่วๆไป แต่อาจจะใส่ใจแล้วก็เป็นระเบียบวินัยมากกว่าค่ะ
แค่ดูแลเหมือนคนทั่วๆไปดูแลค่ะแต่แค่อาจจะใส่ใจแล้วก็เป็นระเบียบวินัยมากกว่า
ส่วน Basic Skincare นะคะ อั้มก็จะให้ความใส่ใจมากๆในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นและกันแดดค่ะ และวิธีการทาครีมอั้มก็จะเบามือมากๆ ส่วนการทำความสะอาดนะคะ เธอก็จะค่อยๆเช็ด ไม่ขยี้ ไม่ถูแรงๆ เพราะจะเกิดริ้วรอยได้ง่าย ครีมก็จะค่อยๆทา ค่อยๆปาดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือลำคอค่ะและอีกหนึ่งเคล็ดลับนอกจากการทาครีมก็คือการเข้าคลินิกเสริมความงาม ที่อั้มก็พูดอยู่บ่อยๆนะคะว่าหากมีเวลาเนี่ยก็จะเข้าคลินิกไปทำเลเซอร์ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะช่วยได้มาก แต่หากใครอยากจะใช้วิธีนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ เพราะเลเซอร์มีหลายประเภทให้เลือกค่ะส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะ อั้มก็เปิดเผยว่าเธอจะชอบดื่มน้ำผักผลไม้ที่คั้นสดๆ ที่สำคัญคือน้ำมะพร้าวค่ะ ที่เธอบอกว่าเธอเนี่ยดื่มเป็นประจำเลย เพื่อให้ผิวเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แต่ไม่กินเนื้อของมันค่ะ
นี่กินน้ำมะพร้าวตลอดนะเนี่ยให้ผิวขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ให้ผิวขาวผิวดีสุขภาพดีน้ำมะพร้าวดี แต่ไม่กินเนื้อ
แม้กระทั่งการนอนเนี่ยอั้มก็ยังใส่ใจนะคะ เธอบอกว่าเวลาที่เธอนอน เธอจะไม่เอาหน้าไปทาบบนหมอนหรือมุดใต้ผ้าห่มเหมือนคนทั่วๆไปค่ะ แต่เธอจะนอนบนมือเพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยได้ง่ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อั้มยังบอกทริคเล็กๆไว้ด้วยนะคะ ว่าความสวยก็มาจากการที่เราไม่เครียดนี่แหละค่ะ
บางทีเหนื่อยๆก็จะนอนอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็นอนอย่างนี้
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เห็นภาพพัฒนาการความสวยของซุปตาสาวอั้มไปแล้ว แบบคร่าวๆได้รู้วิธีการการดูแลตัวเองของเธอแล้ว พอจะเป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องความสวยไม่สั่นได้หรือเปล่าคะแต่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้แน่ๆเลย คือเมื่อมาถึงวันนี้สาวอั้มเนี่ยไม่เคยลดดีกรีความสวยแซ่บลงเลย แถมจะดูสวยมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะเคล็ดลับการดูแลตัวเองนั้นดีมากๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรว้าวๆมาเสิร์ฟอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter IG YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ